อยู่ที่ฟาร์มมีหนึ่งตัวชื่อใบหลิว นะฮะก็จะเป็นพี่สาวของเหนือเมฆ
ครับ
เป็นลูกของเจ้าสิบแสน
ครับ
นะฮะอ่าก็มีข้อดีของเจ้าสิบแสนเนี่ยลูกของการถ่ายทอดพันธุกรรมของเขาคือเนี่ยคอที่หนา นะฮะเจ้าย่น
เออ ครับ
เขามีฉายาว่าเจ้าย่นสมัยอยู่ฝูงลุงติ๊กแม่งาม แม่ฟาง
แม่งาม
แม่งามแม่แม่ของปางแปดริ้ว
ขอไล่ประวัติจังหน่อยครับ ครับ
แม่ของแม่ทองลุงศรีแม่ของงามตาของเสียเต้
ครับ ครับ
แล้วก็แม่อ้วน
ครับ
อ่าเป็นควายตัวแรกของลุงติ๊ก
ครับ
ซึ่งตอนนี้มีอายุสามสิบกว่าปีบวก
ครับ
เป็นน้องของ เจ้าหมู ของกำนันอากำนัน
ครับ
อ่าก็อยู่ที่ฟาร์มแม่น้ำหวานมาจากป้าแจ้ว
ครับ
แม่นาง มาจากวินัยทองสุภาพ
ครับ
นะฮะอยู่ที่นี่ แม่ฟาร์ม
ครับ
แม่ แสนสวยมาจากพึ่งและวินันสี่แม่พันหลัก
ครับ ครับ
อ่าแม่สวยนี่เราเสียหน่อย
ครับ
นะฮะแล้วก็แม่กิฟ
ครับ
ก็นี่คือควายของอ่าเหล่าของลุงหวิน
ครับ
ลุงหวินที่อยู่เขตทางทางลาดยาวทางนู้น
สนับสนุนโดย หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบส ช่วยดับกลิ่น ลดแมลงวัน ไร้สารตกค้าง ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร
นะครับดูข้อดูกีบเท้ากีบเท้าใหญ่เท่าฝากระติกควายรุ่นเก่าควาย
จริงๆอายุกี่ปีแล้วนะครับพี่วิทย์ครับ
ตัวนี้ต้องมี สิบถึงสิบสอง ปีนะครับอยู่ในช่วงอายุเท่านี้ กระดูกพันธุกรรมเขาข้อขาข้อเท้าเขาใหญ่
อันนี้ก็กำลังจะเข้าคอก
ใช่ครับ
กี่กิโลครับที่ คอกแกอยู่
วันนี้เรานอนที่กลางทุ่งเราไม่เอากลับลง
อ๋อ
เขาก็จะนอนที่ลวดล้อมเราก็จะใช้วิถีชีวิตคือมีคนเฝ้า หุงข้าวนึ่งข้าวเหนียวปิ้งปลากันตรงนี้
หาปูหาปลากินที่นี่
ควายจะไม่กลับหาปูหาปลากินกันที่นี่ก็ผมนี่ภูมิใจมากนะไม่ใช่ว่าจะอยู่เฉพาะอุทัย ผมมีชีวิตอยู่ขอนแก่นก็ใช้ชีวิตอยู่แบบ หาปลา นึ่งข้าวเหนียว
ก็จะนึ่งข้าวกินที่นี่
กินที่
นอนที่นี่
นอนที่นี่
ควายก็อยู่ที่นี่
ก็อยู่ด้วยกันที่นี่
ควายฝูงทั้งหมดก็อยู่ประมาณหกสิบ
หกสิบตัว อยู่ที่นี่
คนดูแลกี่คนครับ
ก็จะมีรวมๆช่วยกันนักสี่สห้าคนจะเวียนมาช่วยกัน
นี่ถึงเวลาเข้าคอก
อยู่ที่นี่ เราก็จะใช้ลวดน็อกแค่นี้ก็จะนอนได้แล้ว
จะปล่อยสนามทะเลประมาณกี่โมงครับพี่วิทย์ครับ
เช้าพอช่วงเช้าสักเจ็ดโมงกว่าๆเราก็ปล่อยแล้ว หกเจ็ดโมงเราก็จะปล่อยออกพอปล่อยออกก็ เที่ยงเที่ยงเราก็ไปพักร่ม นะฮะ พอพักร่มสักพักหนึ่งเราก็ปล่อยออกสักบ่ายสาม บ่ายสามท้ายเลยมายันตอนเย็นเลย พอถึงช่วงเย็นๆเราก็พาไปนอนน้ำแล้วก็กลับมา อยากจะเข้ามาใช้ชีวิตที่นี่ กินกลางดินนอนกลางทราย นะฮะอยู่กับควาย
ได้ไหมแคมปิ้ง
เข้ามาแคมปิ้งได้เลยนะฮะ
ช่วงฤดูกาลปีใหม่ที่มาถึง
เข้าหน้าหนาวอยู่กับควาย
เออ
นะฮะมาปิ้งย่างนะครับมาตกปลาตามธรรมชาติผักบุ้งเรามีเยอะแยะ ค่าใช้จ่าย no ค่าใช้จ่าย
นี่
มาได้เลยครับกางเต็นท์ มานั่งดูควาย
<laughs> ดีเนาะ
ใช่มีกีตาร์เบาๆมาเกาดีสักหน่อย
นี่
รับกับบรรยากาศที่จะเข้าสู่หน้าหนาวนะฮะก็จะมีฝูงควายของ Big Buffalo อยู่
จริงๆถ้าเกิดขึ้นได้พี่วิทย์ก็จะมาอยู่ด้วยเนาะ
มาครับ
เนาะพี่วิทย์เนาะ
เราก็ตัวผมจะมาอ่าอย่างเช่นหลานหลาก็เป็นนักดนตรีเก่าก็จะมาคอเพลงร้องเพลงให้ ให้กันแล้วเราก็
ใช่ไหม ร่วมสนุกเนาะ
ร่วมสนุกกันนะเหล้าเถื่อนเราก็ไม่มีการต้มให้ให้เห็น
<laughs> ไม่คุยไม่ได้ พี่ YouTube เขาจะจัดตัดสิทธิ์
ไม่มีครับ <laughs> เห็นไหมนี่คือวิธีการเลี้ยงแบบธรรมชาติล้วนๆเลยนะฮะ
ควายทั้งหมดตอนเย็นก็มารวมกันอยู่ที่นี่
เป็นกะ รวมกันที่นี่นะฮะ
ครับ
ที่ทำแบบนี้ได้เพราะว่าอ่าช่วงนี้ฝนไม่ได้ตกมากนัก
เริ่มมาปล่อยกลางทุ่งประมาณช่วงไหนครับเนี่ย
นี่มาอยู่นี่กับกับเดือนแล้วนะ
ที่มาอยู่ตรงนี้เนาะสถานที่ตรงนี้เนาะ
ใช่ ใช่คือไม่ต้องเดินข้ามถนนกลับไปกลับไปสู่คอกอยู่นี่เลยแล้วเดี๋ยวเรามามานอนเฝ้ากัน
อ๋อ ครับ อืม
พอเช้าเราก็ปล่อยไป ไปตามลวดตามแปลงลวดที่เราเลี้ยง แปลงหญ้า
พอได้ดื่มด่ำความเป็นสมัยเดิมเนาะสมัยเดิมจริงๆนะ คือมันเป็นมันเป็นมันเป็นทุ่งหญ้า
นี่คือสมัยเดิมครับ ใช่
ภาษาอีสานเพิ่นว่าอ่าคันแท่หน้าเพิ่นบ่เฮ็ดห้า
ใช่
แล้วเพิ่นก็ปล่อยไว้ให้หญ้าเกิด
ใช่
ที่นี่เพิ่นก็เอาควายปล่อย
ครับ
ข้อดีก็คือมันได้ความเป็นดิบๆของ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 ความเป็นสมัยเดิมเนาะ
ใช่ใช่ใช่
พี่น้องคน ยังรุ่นหลานๆหรือว่ารุ่น น้องๆเนาะครับที่หลายๆคนอยากได้กินอายแบบนี้ครับปีใหม่นี่เฮาครับมาจัดกิจกรรม
นะ มาได้เลยครับ
อยากให้พี่น้องครับมาร่วมสนุกเนาะ
มาได้เลยครับ
ถือว่าได้ดื่มด่ำถ้าพี่วิทย์ครับมีโอกาสพี่วิทย์เร็วๆนี่พี่วิทย์จะเอาควายมาเพิ่มอีกกี่ตัวครับ
ก็จะมีอ่า รุ่นรุ่นที่ว่าอดนมจากอ่า ที่อุทัย
ครับ
ก็จะส่งมาอยู่ที่นี่
ครับ
อย่างน้อยก็อีกสัก สิบตัวจะเป็นควายที่
ครับ
อ่าเพศเมีย ที่อดนมแล้วจะจะมาปล่อยฝูง นะฮะ
พี่น้องถ้าอยากได้ครับมาหามาเล่นทางเข้ามากับบ่แม่นทางถนนใหญ่เด้ครับเป็นถนนซอยน้อยๆเข้ามา
ใช่ ใส่น้อย
ครับแล้วก็ได้เข้ามาเห็นแล้วกันเนี่ยครับประทับใจ
ฮะ นะ
มองไปนี่พี่น้องครับจะเห็นนี่ โครงสร้างแม่ควายเป็นเหล่าอุทัยทั้งหมด
ฮะ เราไทยนะฮะ เนี่ยไม่ใช่
จุดเด่นของเหล่าอุทัยพี่วิทย์ครับเล่าให้พี่น้องฟังพอได้เป็นแนวทางว่าคนจะมาซื้อควายกับพี่วิทย์ครับ
ก็ควายอุทัยก็จะเป็นควายที่มีโครงร่างที่อ่า มีกระดูกแข้งขาที่สูงใหญ่นะฮะ แล้วเราก็ อ่าเอามาบวกกับ ถ้าสายอีสานจะต้องเป็นสายเนื้อ
อ่าอ่าอ่าครับ
อย่างนี้อุทัยใช่
ลึกอ่าง ครับ
นะฮะมาศึกษา วิถีชีวิตของคนเลี้ยงควาย
จริงๆเลย
จริงๆเลยนี่
อยู่กินหลับนอน
อ่านี่คือการเลี้ยงแบบปล่อยทุ่งหญ้านะฮะ ไม่ต้องอ่า ซื้อหญ้า นี่คือข้อสำคัญนี่ต้นทุน ต้นทุนไม่มีเลยนะฮะ
จริงๆเป็นการสาธิตหรือว่าทำจริงครับพี่วิทย์นี่
นี่คือเรื่องจริง
นี่คือทำจริง
ใช่ฝูงนี้คือฝูงจริงนะฮะ
เกิดจากการทำเพราะว่าอยากลดต้นทุน
ถูกต้องการเลี้ยงควายเราไม่ได้ขายทุกวันนะฮะ ข้อสำคัญคือเราต้องรู้ว่า ควายเนี่ยปีหนึ่งเราอาจจะขายได้สักครั้งหนึ่ง นะฮะ
ลูกตัวผู้ตัวเมียครับนี่
เดี๋ยวดูดิ
เนี่ยเนี่ยดูก่อนดูก่อน ขอเปิดราคาหน้าข้อครับตอนนี้ราคาจับบิดเริ่มต้นอยู่ที่ครับ
นี่ตัวผู้นะ
ตัวผู้ครับอ่ะกับไซส์แม่ควายร้อยสามสิบห้าบวกลบ
อยู่ประมาณสักห้าหมื่นฮะแม่มันอ่ะมันมีอยู่แม่นึงที่ที่ผมแบ่งให้น้องไปเนี่ย ท้องแก่ละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวชี้ดู
เดี๋ยว อะไรคือห้าหมื่นครับ
ควายนี่แหละแบ่งให้น้องไป
ลูกพันใช่ไหมครับ
แนน แนนตัวไหนนะแบ่งให้น้องไปอ่ะ เดี๋ยวจับให้ดู
ลูกพันใช่ไหมห้าหมื่น
แม่มันเลย
แม่กับลูกห้าหมื่น
แม่มันท้องอยู่จะเกิดลูกอยู่แล้ว นี่นี่ดูตัวนี้
พี่วิทย์ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับนี่
อ่าไม่เกินลูกสี่ตัว
สี่ตัวเนาะอ่ะ
ครับ ตัวนี้
ดูจากหน้าเขาครับรวมๆนี่
อ่าครับ ท้องอยู่จะเกิดอยู่แล้ว
ท้อง
น้องขอก็แบ่งไป
นี่ ควายสายอุทัย ความสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบ
ใช่ฮะ
ได้ไหมพี่วิทย์ครับ
ได้ได้ได้ ร้อย นี่เหลือบเกือบร้อยสี่สิบ
ท้องกับ
ท้องกับอ่าลูกของลูกลุงเพชร
ก็คือ
เท่ากับเป็นหลานลุงเพชร ในท้อง
ตัวไหนครับ
อยู่นครสวรรค์น่ะ
อยู่นครสวรรค์
ใช่
อย่างแม่นี้อะ แต่ตอนนี้แกจะติดผอมนะแต่ถ้าแกสมบูรณ์ปุ๊บ
อือฮึ
แม่นี้เลยน่าจะประมาณร้อย
แม่นี้แม่ไหนนะพี่จำไม่ได้แล้ว
เท่าไหร่นะ
แม่อะไรแม่อะไรจำไม่ได้แล้วเนี่ย
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบวกไป
ห้า
อ่า
แถวแถวนี้บวกลบ
อ่าอ่าฮะ
กับลูกไหมครับตัวผู้นั่น ไม่ใช่ไหมครับ
ใช่รู้ไหมเดี๋ยวต้องถามแนนจำไม่ได้
ตอนนี้ท้องไหมครับนี่
แนนตัวนี้แม่ไหนนะ อ๋อแล้วตัวนี้ท้องอยู่ไหม เพิ่งจะผสมไป
เพิ่งจะผสม
อ่า
แต่ราคาตอนนี้อยู่ที่
ราคาเท่าไหร่เอ่ย เห็นไหม
ฮะ
ฮะ ฮะ
<laughs> พี่น้องครับห้าหมื่น
ห้าหมื่นกว่า
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นกว่า
ขายหรือยังพี่วิทย์
ขายหรือยังเอ่ย ยังไม่ได้ขายแต่นู้น
ยังไม่ขายตอนนี้จะเปิดราคาอยู่ที่
เปิดอยู่เท่าไหร่ เห็นไหม
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นกว่า
ห้าหมื่น
อ่า
ไซส์นี้ลูกอยู่ประมาณน่าจะตัวที่เอาเจ็ด
อ่าก็หลายตัวอยู่
หกเจ็ดก็ว่ากันไป แต่แกก็น่าจะมีลูกได้เนาะ
มี
จะทำให้ติดก่อนไหมพี่วิทย์
ฮะ อ๋อตัวนู้นของพี่
พี่วิทย์จะทำให้ติดก่อนไหมพี่วิทย์
เอาท้องก่อนสิถ้าไม่ท้องจะเอาไปทำไม
อ่า ราคาห้าหมื่นท้องด้วยท้องกับเจ้าสิบแสน
ไอ้พ่ออะไรผสม สิบแสนขึ้นไปแล้ว
โอ้ขึ้นแล้ว
รอให้ท้องจริงๆแล้วมาล้วง
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอ้ลูกพันเยอะนี่นี่
อันนี้อันนี้แม่น้ำหวาน
อันนี้ลูกสิบแสนไหมครับ ครับ
เนื่องจากเขาอย่างนี้จำได้
อ่านี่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 
นี่ นี่ แม่น้ำหวาน
ให้เลยพี่วิทย์ครับพี่น้องอยากจะได้
นะ ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ หน้าเขากับบานค่อนข้างที่จะมีความเป็นโดดเด่นมาก
โอ้โห ตัวนี้สมัยนู้นเราซื้อซื้อปลาแจ้วมาสี่แสนกว่า
สี่แสน
ตอนนั้นซื้อเข้ามา
ตอนนี้ล่ะครับ
ฮะ
ตอนนี้ล่ะ
ถ้าถูกใจก็โทรมา
เออโทรมาหลังไมค์
หลังไมค์
ราคาตอนนี้ยังไม่ได้ให้ราคา
ยังไม่ให้ราคาเนื่องจากลูกลูกหล่อมากและลูกแสนอุทัย
ลูกแสนอุทัยแต่ว่าแสนอุทัยให้แล้วหนึ่งแสนบาท
ฮะ ใช่ครับ
คุยนอกรอบก่อนหน้านี้เนาะ
นอกรอบ ใช่
ตัวต่อตัวต่อ
ตัวไหนเอ่ย
ตัวสาวน้อยนั่นอ่าสนตะพายแล้วครับนั่น
ตัวนี้ลูกใครอ่ะ
แสนอุทัย
ตัวเมียเนี่ยนะ
ตัวเมียครับ
แม่มันอ่ะ ไม่ตัวนี้นะ
ตัวที่ตา
ไม่ตัวตัวนี้ปะ
ใช่ตัวนี้
อ๋อลูกแสนเหรอ แม่มันอ่ะ
แม่มันพี่โซ่ขายไปแล้ว
นะ
เอาราคามาเลยครับ
ราคานี่ตัวเมียนะ
ตัวนี้ตัวเมียครับ
ตัวเมีย เปิดหรือยัง
หกหมื่นกว่าบาทนี่แหละ
หกหมื่น
นะ
อ่ะราคาหกหมื่นครับหกหมื่นห้าครับคุยกัน
ให้เฉพาะหลานหลา Channel
ให้กันมาครับพี่น้องครับเอาเครดิตหลังมาใส่เด้อพี่น้องครับตอนนี้
ให้ ให้เฉพาะหลานหลา Channel นะฮะให้เฉพาะหลานหลา Channel
ตัวนี้ครับพี่วิทย์ครับตัวนี้พี่วิทย์ครับตัวนี้
นะ ตัวนี้
อ่าอ่าตัวนี้
ตัวนี้ตัวไหนแนน
ตัวนี้ดอกลูกก้าวเจริญพี่
ตัวนี้ลูกเก้าเจริญหางจะดอกนะจะก็จะมีตำหนิ
ตัวผู้ตัวเมียครับตัวเมีย
ตัวเมียตัวเมีย
ให้ราคาเท่าไหร่ครับ
สิบแสนผสมไปแล้ว
สิบแสนผสมไปแล้ว
ตัวนี้ร้องไว้แสนห้าครับ
อ่า
แสนห้า
แสนห้าเนื่องจากเขารูปทรงที่ดี
อ่า รูปทรงได้ดี
หางดอกไม่ไม่ไม่ใช่สิ่งไม่ใช่สิ่งที่
เดี๋ยวขอตัวนี้
สำคัญ
ตัวนี้มีลูกหรือยังครับนี่
ครับ เอาตัวนี้ชื่ออะไร
ตัวนี้แม่นาครับ
อ้าว
แม่นาพี่น้องครับก้อนหน้านี้บ่ได้เอ่ยสื่อหรือว่าจังไดพี่น้องลองสแคปภาพแล้วก็มาให้พีวิทเบิ้งนะครับนั่นละก็เอา งานวิดีโอมายืนยันว่าราคาเท่านี้อ่า
อืมเอาเอาเอา เอาให้ได้ให้ครับ
ค่ะตัวนี้ครับพี่วิทย์ครับ
เอาตัวนี้เปิดแล้วยังไงเอาว่าไป
ตัวนี้ไม่เปิด
ตัวนี้ยังไม่เปิด มาแล้วต้องเปิดเปิดไปเลย
อ่าเปิดไปเลย
เปิดเท่าไหร่ก็เปิด
ครับ
โอ้ตัวนี้ก็เปิดไปเยอะอยู่
อ่าเปิดไปเลยเปิดไปเลย
มาเลยครับสามสองหนึ่ง
หกแสนนู่นแหละ
อ้าวหกขีดนะครับ
หกแสนอ่ะว่ากันไปครับ
ว่ากันไป
ว่าไป
ว่าไปหกขีด
ลูกตัวที่หนึ่งลูก
เพราะว่าพี่สาวพี่สาวขายไปล้านเก้า
พี่สาวขายไปล้านเก้า
พี่สาวก็ขายไปล้านกว่ากับสองล้าน
โอ
ตัวนี้เป็น้ลูกเงินอุทัยครับ
อ่า
ลูกเงินอุทัย
แล้วมีลูกติดปะ
มีลูกติด
ลูกติดตัวผู้ตัวเมียครับ
ผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้
เป็นลูกตัวไหนครับ
ลูก หลานทองตีนโต
มาเรามาดูสายอ่าง
อ่า
มาฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำ ตอนนี้ลูกพันธุ์ทั้งหมดมีกี่ตัวพี่แนนครับที่เป็น ลูกตะกอ
น่า
ภาษาไทยเขาเรียกตะกอไหมครับ
ใช่ใช่ตัวผู้อดนมแล้ว
ลูกแอร์
ใช่ เริ่มจะเป็นตะกอตะกอเริ่มจะปีนแล้ว
น่าจะประมาณห้าหกตัวนี่แหละครับ
อ๋อ ห้าหกตัว ลูกแอร์ล่ะครับลูกแอร์ประมาณกี่ตัว
ครับลูกแอร์แหละห้าหกตัวแล้วรุ่นรุ่นใกล้จะหย่านมก็จะประมาณ ไม่ได้นับประมาณห้าหกตัว
ในราคา อยู่ที่
ราคาเท่าไหร่
แม่นี้ครับ
แม่นี้ชีวิตเปิดเท่าไหร่ล่ะ แม่สวยแม่สวย
แม่ไหนเนี่ย
แม่สวยครับ
ทับสิบแสนเมื่อวันที่หนึ่งอ่ะ
อ๋อตัวนี้นะครับ
พี่วิทย์อยู่ใกล้ๆเลยพี่วิทย์
แม่สวยไม่แม่สวยของบีพี่เหรอ ตัวนี้นะครับ
พี่วิทย์อยู่ใกล้ๆครับเอาความสูงให้พี่น้องดู
อ้าวนี่ตัวนี้ผมจำได้แล้ว
ครับ
ผมจำเขาได้แล้ว ควายเหล่า เสียหน่อย
หน่อยไหนครับ
อ่าเสียหน่อยเนี่ยเขาจะได้ควายจากอ่าทาง อ่าลุงแกะลาดยาว
ครับ
นะเสียหน่อยจะเป็นคนที่ มีตังค์อ่ะแต่ไม่ค่อยจะขายควาย แต่ควายตัวเนี้ย
พี่วิทย์
หลุดออกมาจาก ข้อของเสียหน่อยผมจำเขาเขาได้นี่ นะฮะ
มีมีอะไรที่เป็นตำหนิตรงนั้นเขาก็คือเป็นอะไรครับ
ใช่เขาเขาเขาจะแตกตรงนี้ นะฮะ นี่ควายเสียหน่อย ควายเสียหน่อยเก่า
จะเป็นสายไหนครับ
จะมีความเป็น บ้านเสียหน่อยเนี่ยก็คือจะเก็บ ของเหล่าลุงแกะไว้เมื่ออดีต
อ๋อ
นะฮะ
ทรงตัวเหมือนเนาะ
เมื่ออดีต อ่าควายของลุงแกะก็จะมาอยู่กับเสียหน่อย เสียหน่อยแกจะเป็นคนที่ขอขออนุญาตกล่าวอ้างชื่อนะครับ
ครับ
เสียหน่อยนะครับเพราะอ่าแกจะเป็นคนที่เราได้ฟังบ่อยแล้วแกเป็นคนที่ไม่ค่อยขายควาย
ครับ
แกเป็นคนมีตังค์อ่ะไม่ค่อยขายแต่ตัวนี้หลุดมาจากฝูงแก แกอาจจะให้ด้วยความรักน้องหรือไงเนี่ยแล้ว
ให้พี่วิทย์
อ่าอีกทอดหนึ่ง แล้วก็ทีนี้มาตกสู่อยู่กับมือพี่นะฮะ
พี่วิทย์ไปอยู่ใกล้
ตอน ตอนนี้ สิบแสนขึ้นทับไปละ
แสนผสมไปเมื่อวันที่หนึ่ง
อ่า จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่หรอกแต่มีความเป็นเหล่าเก่า
ๆครับ
เหล่าเก่าเหล่าแท้
ทรงตัวดี
อ่าครับ
หน้ากระบาลเขามาดี
อ่าฮะ ใช่
เขาไม่มีพาลี
อ่าใช่เขาไม่มีพาลีจะเขาลำเทียน
ครับ
นี่คือควายของเราเสียหน่อยถ้าใคร
นี่คือเสน่ห์เนาะ
อยากได้ก็ เดินเข้ามาดู
ไม่ไม่ให้ราคาไปเลย
ให้ราคาไปเลย
ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
สองขีดครึ่ง
สองขีดครึ่งจบได้เลย
จบไปเลย
ขอลดได้ไหมครับ ค่อยว่ากันขอค่อยว่ากัน
ขอลดอีก เอา ว่ากัน
ค่อยว่ากันหรือว่าลดได้อยู่ครับโอ้ยอย่าเพิ่งเลย
ว่ากัน ก็ขออะไรผมก็ให้หมดส่วนใหญ่นะ
อ่ะ โอเค
ก็เดี๋ยวมาถามในห้อยแนน
<laughs>
เขาจะคุมอยู่ที่นี่อยู่
ตอนนี้เราคุยเหมือนอยู่ในสนาม สนามไปตลาดนัดอ่า
ตลาดนัดควาย
อ่าเพราะว่ามันลักษณะเหมือนควายที่อยู่ในตลาดนัดอ่าเพราะว่าควายมันอยู่รวมรวม
อ่า จำไม่ได้เลยว่าตัวไหนเป็นของตัวเองมั่ง
<laughs>
ต้องนั่งนึกอยู่
ตัวนี้น่าจะเป็นแม่สาวไหมครับเนี่ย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 ใกล้ๆพิวิทย์นี่
ตัวนี้
ลูกกี่ตัวแล้วครับ
ตัวนี้ใครนะแนน แนน อ๋อแม่ฟาร์มโอ้โหตัวนี้หลายตังค์ อ่าเป็นควายเก่าของ อ่าเจ๊พึ่งละวินัน ที่อยู่บุรีรัมย์
อยู่ที่ไหนครับ บุรีรัมย์
เจ้าของอ่าพญาหงส์เก่า
อ๋อ
ตัวนี้พี่ซื้อเข้ามาในราคา
ส่งตัวยาว
เฉียดเฉียด เฉียดเฉียดโล
ล้าน จะจะโอ
ใช่
้
นะตอนนั้นนะ
ครับ
ตอนนั้นก็มาให้ลูกให้หลานที่นี่เพราะฉะนั้นนะก็ถ้าจะสนใจเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูลูกในท้องเขา เพราะถือว่าเป็นโรงงานโรงงานหนึ่งที่มาจาก
เออ
อ่าของฟาร์มพี่ นะครับ
ขอดูหน้าได้ไหมครับพี่วิทย์นะดูหน้าก่อนก่อนที่จะดูสิบแสน นี่
นะครับ
แม่นี้มีเสน่ห์ยังไงพี่วิทย์ขอ present ให้พี่น้องฟังครับ
แม่ฟาร์มนะฮะ นี่ แม่ฟาร์มแม่ฟาร์มเป็นควายที่ เจ๊พึ่งและวินันเนี่ยเป็นผู้ที่เก็บเหล่าพันธุกรรม ของของควายตัวนี้มา
ครับ
ฮะ การจ่ายลูกของเขาเนี่ย ดีมาก ลูกเขาอยู่ที่ฟาร์มหนึ่งตัว
ครับ
ฮะ อ่าพี่จึงเก็บควายของ แม่ของของเจ๊พึ่งและวินันมาอยู่ที่ที่ฟาร์ม
ครับ
ของพี่เนี่ยก็ได้มาสองตัว นะ
ทั้งหมดรวมๆก็อยู่ประมาณนี้พี่วิทย์มามันจะค่ำ
มาฮะ
แสงจะไม่มีแล้ว
แสงจะหมด
แสงจะหมด
มา
เรามาดูจ่าจ่าฝูง
อ่าจากฝูงที่นี่
ครับ มาอยู่มุมนี้ครับ
มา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  อยู่ที่ฟาร์มมีหนึ่งตัวชื่อใบหลิว นะฮะก็จะเป็นพี่สาวของเหนือเมฆ
ครับ
เป็นลูกของเจ้าสิบแสน
ครับ
นะฮะอ่าก็มีข้อดีของเจ้าสิบแสนเนี่ยลูกของการถ่ายทอดพันธุกรรมของเขาคือเนี่ยคอที่หนา นะฮะเจ้าย่น
เออ ครับ
เขามีฉายาว่าเจ้าย่นสมัยอยู่ฝูงลุงติ๊ก
ครับ
ก็คือคอเขาที่หนาคอเขาที่ย่นผิวหนังเขาจะย่นนี่คือ
ครับ
เจ้าสิบแสนนะฮะความข้อดีของเขา แม่ แม่งาม แม่ฟาง
แม่งาม
แม่งามแม่แม่ของปางแปดริ้ว
ขอไล่ประวัติจังหน่อยครับ ครับ
แม่ของแม่ทองลุงศรีแม่ของงามตาของเสียเต้
ครับ ครับ
แล้วก็แม่อ้วน
ครับ
อ่าเป็นควายตัวแรกของลุงติ๊ก
ครับ
ซึ่งตอนนี้มีอายุสามสิบกว่าปีบวก
ครับ
เป็นน้องของ เจ้าหมูของกำนันอากำนัน
ครับ
อ่าก็อยู่ที่ฟาร์มนะฮะมี
อันนี้เรายังคุยไม่หมดเนาะ
ยังไม่หมด
จริงๆถ้าพี่วิทย์จะเก็บประวัติของควายทุกทั้งหมดทุกตัวพี่วิทย์จำได้ไหม
ก็ส่วนใหญ่จำได้นะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราไปไล่ประวัติก่อนจะซื้อทุกตัว
ใช่ ใช่ครับแม่น้ำหวานมาจากป้าแจ้ว
ครับ
แม่นางมาจากวินัยทองสุภาพนะฮะอยู่ที่นี่
ครับ
แม่ฟาร์ม
ครับ
แม่แสนสวยมาจากพึ่งและวินันสี่แม่พันหลัก
ครับ ครับ
อ่าแม่สวยนี่เราเสียหน่อย
ครับ
นะฮะแล้วก็แม่กิฟ
ครับ
ก็นี่คือควายของอ่าเหล่าของลุงหวิน
ครับ
ลุงหวินที่อยู่เขตทางทางลาดยาวทางนู้น
นี่ก็ยังไม่หมด
จะจำนะยังไม่หมด
เอารอบหน้าเรามาคุยกันต่อพี่วิทย์
วันนี้แสงหมด
แสงหมด
นะฮะก็ฝากพันธุกรรมของ Big Buffalo ควายนาคาเฟ่ที่อยู่บ้านทุ่มหรือไปดูที่ท่าพระ
ครับ
ก็จะเจอเจ้าใหญ่ข้างนามาบ้านทุ่มก็เจอเจ้าสิบแสนก็ฝากพันธุกรรมของ Big Buffalo ควายนาคาเฟ่พันธุกรรมดีๆ
ครับ
ราคาหลานหลา Channel
นี่ พอกันไหมคลิปหน้าพี่หน้าพี่น้องครับบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ